มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลฮือฮาภาพล่าสุดบิ๊กโจ๊กทำเอาหลายคนแปลกใจ วันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพพระสงฆ์กำลังตัดผมชายคนหนึ่งในโบสถ์พร้อมข้อความระบุว่า ขออนุโมทนาบุญกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิธีปลงผมณ วัดไทยพุทธคยา อินเดีย 17 พฤศจิกายน 2566 ทางนี้จากการตรวจสอบจากบุคคลใกล้ชิดระบุว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ขอลาบวชจริงนะคะ มีกำหนดลาสิกขาในวันที่ 25 พฤศจิกายน ภายหลังมีการโพสต์ออกไป มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สาธุอนุโมทนาบุญ และแชร์กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ